มีเพียงความมืดมิดและต่อมาเมื่อเกิดบิ๊กแบงจึงได้กำเนิดการขยายตัวอย่างไม่สิ้นสุดของกาลเวลาอวกาศและสสาร การค้นพบในทุกๆวันกำลังคลายปมปริศนาซึ่งน่าตื่นตะลึงของภัยอันร้ายกาจณที่ที่เราเรียกว่าเอกภพ ขณะที่พวกเขาพยายามไขปริศนาของเอกภพ นักวิทยาศาสตร์กำลังไปสู่ข้อสรุปที่น่าประหลาดใจ ในการเข้าใจอวกาศภายนอกพวกเขาจำเป็นต้องเข้าใจอวกาศภายใน หรือสสารจิ๋วที่ประกอบเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งที่เราเห็น แต่การย่อส่วนเป็นพันล้านเท่า เพื่อเข้าสู่อาณาจักรของอะตอมและอนุภาคอะตอมย่อยจะนำพาเราสู่โลกที่แปลกและไม่เคยเข้าถึงมาก่อน เมื่อเราเข้าสู่โลกจิ๋วโลกหนึ่งเราจะพบว่ามันแปลกจริงๆมันประหลาดสุดโต่งและก็เหลือเชื่อนะครับ สิ่งต่างๆในเอกภพชนิดนี้มีขนาดเล็กกว่าสิ่งใดที่เราเห็นได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์แต่มันกุมหัวใจของจักรวาลไว้
เราจะเข้าใจแหล่งที่เรามาหากเราเข้าใจโลกจิ๋วที่แปลกประหลาดโลกนี้ได้
มาร่วมการเดินทางอย่างมหัศจรรย์สู่โลกที่ไม่อยู่ในแผนที่ในนามเอกภพจิ๋วกันเถอะครับ เมื่อคนพูดถึงเอกภพ พวกเขามักจะหมายถึงอวกาศที่กว้างใหญ่ไพศาล พื้นที่นับพันล้านล้านปีแสง ที่พวกเขาเห็นด้วยเครื่องตรวจวัดคลื่นวิทยุทางไกลและภาพถ่ายคอสมิก พวกเขาคิดถึงดาวกาแล็กซี่และดาวเคราะห์และสิ่งที่มีขนาดใหญ่ที่นั่น
คุณมีเทหดาราศาสตร์กำลังเคลื่อนที่ภายใต้แรงของความถ่วง
มีกฎของธรรมชาติและคุณคิดว่ากฎเหล่านั้นถูกต้อง ไม่ครั้งหนึ่งและทั้งหมด อย่างไรก็ตามมีเอกภพอื่นที่โลกไม่เคยเห็น ควบคุม ทุกสิ่ง ที่เราเห็น
เมื่อเราเข้าไปข้างในซึ่งเล็กลงเป็นหลายล้านล้านเท่าสู่โลกจิ๋วโลกนี้ กฎต่างๆจะอย่างรู้ได้น้อยกว่าที่เราเคยใช้จากโลกมาตราใหญ่นั้น
ความมหัศจรรย์ของเอกภพจิ๋ว เริ่มที่ราว1 ในหมื่นล้านเมตร หรือขนาดของอะตอม สสารประพฤติแตกต่างมากที่ระดับนี้จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์มีการพัฒนากฎชุดใหม่ทั้งหมดเพื่ออธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้น พวกเขาเรียกมันว่าทฤษฎีควอนตัม และแทรกสอดกันเองปกติเรามักคิดว่าอิเล็กตรอนเป็นอนุภาคและพวกมันแสดงสมบัติคล้ายคลื่นได้อย่างไร การทดลองเหล่านี้น่าแปลกใจมาก อิเล็กตรอนเคยเป็นอนุภาคก่อนที่มันจะถูกยิงเข้าที่ฉาก แต่มันก็ยังแสดงแบบอย่างบนฉากราวกับว่าอิเล็กตรอนหนึ่งตัวเคลื่อนผ่านช่องทั้งสองพร้อมๆกัน อนุภาคจิ๋วจำลองตัวเองขึ้นมาขณะที่มันอยู่กลางอากาศหรือไม่ หลังจากศึกษานานหลายปี นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
บางสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดที่อยู่ในฟิสิกส์ควอนตัมก็คือวัตถุหนึ่งสามารถอยู่ในหลายแห่งได้พร้อมๆกันครับ
มันเข้าถึงช่องเล็กยาวทั้งสองช่องได้และผ่านไปได้อย่างง่ายดายและควอนตัมเชิงกลรับรู้โครงสร้างของช่องเล็กยาวสองช่องในการทดลองได้
นักฟิสิกส์ส่วนใหญ่เห็นพ้องกันว่าคณิตศาสตร์จับต้องได้และนำไปสู่ข้อเฉลยที่ปฏิเสธไม่ได้และสามารถยืนยันได้โดยการวัดในการทดลองแต่อะไรกันแน่ที่เกิดขึ้นและอย่างไรเป็นสาระของการถกเถียงกัน ในการพยายามจะค้นหาผลการทดลองที่น่าทึ่งนี้นักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจจะสังเกตว่าอิเล็กตรอนแต่ละตัวมีพฤติกรรมอย่างไรเมื่อผ่านช่องเล็กยาวคู่จริงๆและอนุภาคหนึ่งตัวสามารถผ่านทั้งสองช่องในเวลาเดียวกันได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์ต่างกระตือรือร้นที่จะสังเกตพฤติกรรมประหลาดของอิเล็กตรอนเหล่านี้หรืออนุภาคอะตอมย่อยอื่นๆหรือแม้แต่โฟตอนของแสงโดยไม่สนใจแล้วพวกมันจะเล็กแค่ไหนพวกเขาไม่ได้แค่มองที่ซึ่งพวกมันหล่นลงหลังฉากนั่นพวกเขายังเฝ้าดูพฤติกรรมของอนุภาคขณะที่พวกมันผ่านช่องทั้งสองและพวกเขาก็เห็นบางสิ่งที่น่าแปลกใจ เมื่อนักวิทยาศาสตร์กำลังจ้องดูช่องทั้งสองอิเล็กตรอนประพฤติคล้ายอนุภาคเกิดแบบอย่างคล้ายเบสบอลที่กระทบกับฉากหลังนั้น แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้จ้องดูอิเล็กตรอนประพฤติคล้ายคลื่นพวกมันสร้างแบบอย่างที่คล้ายกับแบบอย่างการแทรกสอดที่เกิดขึ้นจากคลื่นบนฉาก ซึ่งนับว่าแปลกมากสิ่งที่คุณเห็นขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจ้องมันหรือไม่หากคุณจ้องอยู่คุณจะเห็นพฤติกรรมคล้ายอนุภาคอย่างลูกเบสบอล แต่ถ้าคุณไม่จ้อง คุณจะเห็นพฤติกรรมคล้ายคลื่น แต่ไม่ใช่เกิดขึ้นพร้อมกัน นี่จะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมาก การสังเกตการดูเหมือนจะเปลี่ยนธรรมชาติของอนุภาคอะตอมย่อย มันแปลกที่ถ้าเราไม่ได้มองมันมันเป็นคลื่นแต่ถ้าเรามองมันมันดูคล้ายอนุภาค ดังนั้นแม้แต่อิเล็กตรอนซึ่งเราดูเหมือนคล้ายอนุภาคก็มีคุณสมบัติคล้ายคลื่นเมื่อเราไม่ได้ดูมัน
ความจริงที่ว่าเมื่อเราไม่ได้มองมันอิเล็กตรอนปรากฏผ่านช่องทั้งสองแต่เมื่อเรามอง
หลังจากที่มันไปอยู่อีกด้านหนึ่ง
อิเล็กตรอนอยู่อีกด้านหนึ่งของกำแพงแล้วก็จริงและดังนั้นมันจึงสามารถผ่านกำแพงไปได้นะครับและปรากฏอยู่อีกด้านหนึ่งของกำแพง
ตั้งแต่มีการค้นพบความประหลาดของโลกจิ๋วเมื่อ100 ปีก่อน คนก็เฝ้าถามว่าถ้าอุโมงค์ควอนตัม การอยู่ในหลายที่พร้อมๆกัน และสิ่งที่ปรากฏขึ้นในการเดินทางย้อนเวลา สามารถทำให้สำเร็จได้ในโลกปัจจุบันของเราไหม นักวิทยาศาสตร์บางคนไม่เคยสามารถขว้างลูกเบสบอลผ่านกำแพงของแข็งได้เลย ลูกเบสบอลเป็นอนุภาคจำนวนมหาศาล คุณต้องใช้พวกมันเพื่อให้ปรากฏขึ้นอีกที่หนึ่งทันทีร่วมกันสำหรับลูกเบสบอลทั้งหมดที่ปรากฏขึ้นอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้เลย อิเล็กตรอนเดี่ยวตัวหนึ่งหรือโปรตอนเดี่ยวตัวหนึ่งทำแบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นอนุภาคที่ใหญ่กว่าหรือเป็นการสะสมอนุภาคที่ใหญ่ขึ้นกระบวนการของอุโมงค์ก็จะเกิดยากขึ้น อย่างไรก็ตามจำนวนนักฟิสิกส์ที่เพิ่มกำลังพัฒนาทฤษฎีที่หนักใจยิ่งขึ้นสำหรับสิ่งที่กำลังเป็นไป
เรารู้ว่าอนุภาคเล็กๆพวกนี้จะอยู่ในสองที่พร้อมกันได้ และนี่ผมก็ประกอบด้วยอนุภาคเหล่านี้ ดังนั้นถ้าพวกมันแยกร่างได้ ผมก็ทำได้
นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าการตีความหลายโลกของฟิสิกส์ควอนตัม ซึ่งกล่าวว่าก็เหมือนกับอิเล็กตรอนในการทดลองช่องคู่มนุษย์ก็อยู่ได้หลายแห่งพร้อมๆกันและกล่าวกันว่าทุกครั้งที่ใครก็ตามตัดสินใจ เราก็ไม่ได้เลือกทำสิ่งหนึ่งแทนอีกสิ่งหนึ่ง แต่ทว่า เรากลับเลือกทำทั้งสองอย่าง ในแบบที่ต่างกันไปเล็กน้อยในความเป็นจริง
สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณใช้ความคิดและความตั้งใจที่จะตัดสินใจสิ่งต่างๆ ก็คือสุดท้ายคุณมีทางเลือกหลายทางพร้อมๆกัน และทางเลือกทั้งหมดก็จะจับต้องได้ในเอกภพคู่ขนานต่างๆ
สมมติฐานหลายโลกในฟิสิกส์ควอนตัมกล่าวว่าเมื่อผมขว้างลูกโด่งผมทำในเอกภพแห่งนี้เท่านั้น ในเอกภพอีกแห่งผมอาจจะกำลังขว้างเต็มแรงและเช่นกันในเอกภพแห่งอื่นผมอาจขว้างเบาๆเป็นครั้งแรกในชีวิต และในอีกเอกภพหนึ่งผมถึงกับโยนเต็มเหนียวออกนอกสนามในสมมติฐานหลายโลกทางเลือกเหล่านี้คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในเอกภพที่คู่ขนานกับเอกภพของเรา ไม่ใช่เพียงเท่านั้นแต่ในเอกภพคู่ขนานนี่คือสิ่งที่สมมติฐานหลายโลกบอกเรา สิ่งนี้อาจฟังดูไม่น่าเชื่อแต่นักฟิสิกส์ทฤษฎีกลุ่มที่ฝังใจเชื่อว่าโลกจิ๋วทำงานได้จริง และหากเป็นจริงข้อบ่งชี้ของทฤษฎีที่น่าตื่นเต้นจะไปได้ไกลที่คุณถามถึงเรื่องนี้นะอะไรคือสิ่งที่เล็กที่สุดในเอกภพสิ่งที่เล็กที่สุดในเอกภพก็คืออนุภาคอะตอมย่อยพื้นฐานอย่างอิเล็กตรอนหรือควาร์กที่ประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอนหรือนิวทริโนตอนนี้เราคิดว่าอนุภาคเหล่านี้เป็นโหมดการสั่นแตกต่างจาก entity ที่เล็กนิดเดียวที่เรียกว่าสตริงหรือกลุ่มเล็กๆของพลังงานและนั่นคือสิ่งเล็กสุดที่เกิดจากทุกๆสิ่งครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มพยายามจะสำรวจสตริงและสิ่งเล็กอย่างเหลือเชื่ออื่นๆในเอกภพจิ๋ว และสิ่งที่พวกเขาพบทำให้เกิดคำบอกใบ้ที่น่าทึ่ง ของโลกอันไกลโพ้น ขณะที่พวกเขาโลดแล่นสู่อวกาศเล็กลงและเล็กลงในเอกภพจิ๋ว นักวิทยาศาสตร์ประสบความสำเร็จในการเข้าสู่ภายในอะตอม แต่อะไรที่จะเป็นจริงหากเราเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ต่อไปให้ลึกยิ่งขึ้นสู่โลกเบื้องล่างอะตอมย่อยนี้ล่ะ แม้ว่ามาตราที่เล็กกว่าอิเล็กตรอนเป็นดินแดนกว้างใหญ่ไร้การสำรวจจริงยิ่งกว่าระบบสุริยะหรือกาแล็กซี่หรือแม้แต่เอกภพ เพราะว่าเราสามารถสังเกตดาวเคราะห์ ดาวกาแล็กซี่และเอกภพได้แต่ยากที่จะทดลองที่ซึ่งเราจะเข้าไปสำรวจมาตราเล็กๆตามกาลเวลาและอวกาศได้โดยตรงครับ
โดยหลักแล้วสิ่งที่คุณต้องใช้ตรวจสอบโลกจิ๋วก็คือเครื่องมือที่ล้ำหน้ายิ่งขึ้นเรื่อยๆบางสิ่งที่จะทำให้คุณแยกแยะรายละเอียดในระดับที่เล็กมากอย่างนั้นได้
แต่ขณะที่นักวิทยาศาสตร์พยายามจะสำรวจอวกาศที่เล็กกว่าอะตอมพวกเขาไม่สามารถรวมแสงได้มากพอที่จะทำให้มันสว่าง พวกมันต้องการบางสิ่งที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้
เพื่อที่จะดูให้ละเอียดขึ้นคุณต้องใช้พลังงานมากขึ้น เราสามารถเข้าถึงรายละเอียดเล็กอย่างเหลือเชื่อโดยการใช้เครื่องมือพลังงานสูงหลายชนิดครับ ตอนนี้สิ่งที่ล้ำยุคจริงๆก็คือเครื่องเร่งอนุภาค เราใช้อนุภาคมูลฐานเพื่อระบุโครงสร้างของอนุภาคมูลฐานอื่นๆโดยการจับมันชนกัน และปล่อยให้มันมีอัตรากิริยาต่อกันและกัน และดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในมาตราพลังงานต่างๆ ดังนั้นเราสามารถทำกระบวนการตรวจสอบระยะทางที่เล็กลงเรื่อยๆนี้ต่อไปได้ในกาลอวกาศ โดยการทดลองที่ใช้พลังงานสูงขึ้นสูงขึ้นไปอีกด้วยการทดลองการชน
อย่างไรก็ตาม โลกของเครื่องเร่งอนุภาคที่ใหญ่สุดก็ยังไม่อาจสร้างพลังงานมากพอที่จะพิสูจน์สิ่งต่างๆซึ่งเล็กกว่าอนุภาคมูลฐานและอะตอมได้ แม้กระนั้นนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีบางสิ่ง
พลังงานที่บริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นตัวที่ วิทยาศาสตร์ไม่มีทางที่จะพิสูจน์ตรงนี้ได้ ไม่มีทางได้เลยนะครับ แต่ คำว่าแต่เนี่ย คิดมากครับ <laughs> บางที จะมีสักกี่คนในโลกนี้ แต่รู้จักคำว่าแต่ตรงนี้ เอาละ ในเมื่อวิทยาศาสตร์ก็ไปไม่ถึงตรงนั้น แต่ด้านจิตศาสตร์ศาสตร์ด้านจิตจะไปถึงตรงนั้น นี่แหละครับก็อยากจะเน้นย้ำกันว่า ศาสตร์ด้านจิตนั้น มันจะ ไปได้ถึงจุดที่ before Big Bang นะนี่ก็ มหัศจรรย์มากนะครับ ย้ำทีนึงนะว่า คนที่พูดเช่นนี้ มีความสามารถอะไร ก็ต้องพูดกันตรงๆนะฮะยุคสมัยนี้ ถ้าหากว่าไม่พูดตรงๆนะมันก็ต้องมานั่งสงสัยกันอีก ทางด้านความสามารถ ในรูปแบบที่บอกว่า เป็นไมโครกันแล้วกัน ก็มือสองข้างเนี่ยครับเราสามารถรักษาสุขภาพได้สมบูรณ์และบริบูรณ์ด้วย พลังงานที่บริสุทธิ์นี่เองครับ โอเคนะ ค่อยๆติดตาม YouTube บ้านเรา .tv ไปเรื่อยๆนะครับ ในด้านของมหาภาคเนี่ย ก็มีความสามารถที่ทำให้ ฝนตกลงมาในฤดูร้อนได้แน่นอนนะครับ จะเห็นได้ว่า ในด้านของ มหาภาค ก็คือกรอบใหญ่ในเรื่องของเอกภพอย่างเงี้ย นะ ส่วนทางด้าน จุลภาค ก็คือขนาดจิ๋วที่ว่าเนี่ย ที่เขาบอกว่า เอกภพขนาดจิ๋ว เนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องของควอนตัม ที่มันมหัศจรรย์ จะเรียกว่า อุโมงค์เหรอ อุโมงค์ควอนตัมนะ เหมือนกับหายตัวครับ นิวตริโนเนี่ยเหมือนกับหายตัวแวบไป จริงๆไอ้สิ่งเหล่านี้มีกันอยู่ปนกันทุกๆที่ ไอ้เจ้าพลังงานที่บริสุทธิ์ บางครั้งเนี่ย ผมเทียบเคียงไปถึงขนาดที่บอกว่า ก็อนุมานเฉยๆตรงนี้นะว่าเพราะทางด้านวิทยาศาสตร์ เขาพูดซึ่ง วิจัย ไอ้เจ้าพลังงานที่บริสุทธิ์นี้ได้แล้วแน่นอน จึงเอามาใช้รักษากายใจจิต ตามด้วยพลังงานที่บริสุทธิ์ ต่อไปนี้ผมจะเลิกพูดคำว่าวิญญาณแล้วนะครับเพราะว่ามันมีตัวแปรเยอะ นะ เรากำลังพูดเรื่องของใหม่ ก็เลยใช้ว่ากายใจจิตและพลังงานที่บริสุทธิ์นะครับจำหน่อยก็แล้วกันนะสำหรับท่านที่ติดตามเรื่องนี้ นะ และอีกคำหนึ่งก็คือเอามาใช้ในด้านการที่จะ ทำให้ฝนตกในฤดูแล้งได้ฤดูร้อนได้แล้วแน่นอนเหมือนกัน เนี่ยก็พลังงานที่บริสุทธิ์ที่ว่านี่ครับงั้นก็ค่อยๆติดตามจะให้ดีนะฮะบ้านเรา .tv เนี่ยครับ เป็นสิ่งที่น่าจะ ตามไป ในเรื่องการทำฟ้าทำฝน ในปีพ.ศ. 2558 ต่อ 59 เนี่ย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ